ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองปาย FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอยู่บ้านพ่อตาทองสุขเนาะค่ะเนาะค่ะมาถามข่าวพ่อตาเนาะค่ะว่าพ่อตาจะปล่อยลง YouTube มื้อใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะบัดนี้เราก็ไปหาคุณตาพร้อมๆกันเลยค่ะ
แน่หรือไม่แน่
อ๋อสุดยอดพ่อสุดยอดเอาอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อติดตามไว้ดีๆค่ะพี่น้องค่ะพ่อตาว่าสิเดียวให้สุดเดียวก็ได้พ่อตาว่า
คู่เดียวก็ได้ คู่เดียวก็ได้เอาอยู่บ่
เอาค่ะ
เอาเอาซะละ
อยู่ได้แห้งหลาย
เอออยากได้แห้งหลายคู่เดียวดีละคู่เดียวดีละ
อยากได้แห้งหลาย
อยากได้
เดียวตัวเดียวก็ได้
เดียวตัวเดียว
พี่อยากได้แห้ง
นี่ละ FC มักเดียวตัวเดียวนี่ละครับ
นี่มันมาด้วยกันอีก
ส่วนนะ
ไม่มาอีดี
อย่าระวังเลขกี่ร้อย
นี่ ละหาหลายมือ
อย่าอะไร
หาไป อันนั้นมันเขาก็ยังบอก
เนาะ
เคยเตือนประจำระวังเด้อเลขกี่ไหลแม่นี่ดีเนาะ
จ้าแม่น
บักหาเลขโอ้ยคันจุดก็เดี๋ยวมึงเรียบร้อยหมดหมดนี่เนาะ
ค่ะ
บ่จุดก็เขาสิจุดว่า
เออ มันจะเป็นรอยออกตัวบ่จุดเด้อ
ไปหา แอมแอบแปลหมูแม่นี่ดีบ่ ที่มาพอมาถามเรียก พ่อตาก็บอกระวังเลขกี่ไหลเด้อแม่นี่เนาะ
จ้า
ที่พ่อตาบ่จุด น้องจุดมันยังเรียบร้อยงวดนี่เนาะ
อืม
ค่ะ
ไปเบิ่งนู้นหลักฐานนี่มัน
อืม
ถูกหรือบ่ถูก นั่นนี่หังคักมันนี่จุดไหนมันเลยกี่ไหลตรงนั้น
อืม
เลขตายดับไปเลยสิขีดให้เลยเลขไม่มาเลขตาย มึงอย่ามา
อืม
อย่าพ้องไว้ ห่วย เตียงไปไหนวะ
จ้า
มึงไม่ได้ออกดอก
อืม
สิขีดให้เลย
อืม
มึงอย่ามา
มึงอย่ามา
มึงตายหั่น
อืม
ครับบ่
อืม
มันก็ปวดขึ้นเลยเนี่ยมนุษย์นะ
ค่ะ ตัวใดบ่มามัน ยำมันไว้แล้วเด้อตางอนนี่
ยำความมนุษย์
ยำคอม
หาความมันถิ่ม
ค่ะ
ป่าเน่าทุกมัน
ค่ะ
มันป่า ครับมาแต่ว่ามันปล่อยบ่ได้
อืม
เพราะว่าเห็นหยัง
อืม
แล้วปล่อยไปนี่ประเทศไทยวุ่นวายไปหมด
ค่ะเอาล่ะเพิ่นว่าวันที่29กับ29 ตัว
ปล่อยมือเดียวกัน
แม่นแม่น
เอานั่นเอาปลอมที่เมื่อแรงก็ได้
ค่ะ
ตามสัญญากัน
บ่เฮาก็ต้องให้เกียรติทาง VIP เพิ่นก่อน
เขาให้เกียรติทางพี่พวกตัวเขาให้เกียรติมาก
แม่น ค่ะ
ถ้าเอาไปนี่วุ่นวายก็
ค่ะอืม
เจ้ามือเขา
อืมแม่น เพิ่นสิฮู้ เนาะ
โอ้ย ระดับ มหาวัดปุ่น
อืม
ระดับหัวหน้า
อืม
ยาพวก
อ่า
ต่างๆระดับพวก ผลิตยาในประเทศไทยพวกอยู่ไส
อ่า ค่ะ
มาหมด
แต่ว่าเอาเลขพ่อตาแล้วเนาะอืม
พวกผลิตยา ขาย
เอามาเอาเลขพ่อตาไปฝาก
เขาก็ซื้อ
ค่ะ
แค่นี้ก็กินคนหมดเป็นล้านแล้วนะ
ค่ะ
4,000 50,000พวก สมัครอบต.พวกครูพวกตำรวจพวกหยังบินนี่แก้ไขไปหลายแล้วเด้
ค่ะ ค่ะ
แก้ได้ทั่วประเทศแล้ว
ค่ะย้ำอีกเทื่อนึงนะพ่ออัน FC ที่ว่ารอทาง YouTube มื้อใดก็เพิ่นว่าพี่รถว่า29
28
โอ้28โอ้28นะคะพี่น้องเด้อค่ะ
จะมาเอา
ค่ะคุณตาจะปล่อย
ปล่อยมือเดียว
ค่ะค่ะ
แล้วแต่ผู้ใดมีปัญญา
ค่ะยายผู้ใดมาจอบร้อยเอาไปออกก่อนหมู่เด้อ
บ่ไอ้บ่ดีดอกแอมมาบ่มาดอก
บ่ได้เด้อ อย่าใส่สิทธิพิเศษบ่ได้ดิเนาะตาเนาะ
บอกแอมน้อยก็ย่านพวกตัวบ่กล้าเอา
บ่ได้บ่ได้ต้อง
ถ้าปล่อยแอมน้อยพุ่นไว้ก็ปล่อยน้อยพวกตัวตายหมด
แม่นแม่นแม่นบ่ได้บ่ได้ต้องพร้อมกันเนาะ
ตายหมดเลย ตายหมดหมู่
อย่าใส่
อย่าใส่อภิ
เอาพิเศษไปเท่าเว้ยเนาะ
บ่ได้หักได้สร้างไว้ดอกก็หักเป็นอยู่ดอกหักทุกคนล่ะ
ค่ะ บ่เฮาให้เกียรติ VIP เฮาต้องให้เกียรติ คนอื่นเพิ่นนำคือว่าเฮาพี่รถเพิ่นว่าจังไดเฮาก็เฮ็ดตามกติกาสรุปแล้วคือมันต้องมีกติกา
ถ้าเพิ่นเรียกว่าผิดบ่ผิด
ค่ะ
ประกันได้
ค่ะ
5 8 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วที่สมมุติไปเถอะ
ค่ะแม่น
บ่ผิด ถูก
ค่ะ
เงินเดียวก็ได้
วันที่28ตอนเช้าหรือตอนแลงพ่อจ๋า
แล้วแต่มาโลด
แล้วแต่มาโลดเนาะโอเค
มานอนที่พี่มานอนโลด
แม่ <laughs> ถ้ามานอนอยู่พี่ก็สิหาซื้อพวกเอ็มลงเอ็มร้อย
ถูกใจ โอ้ยอย่ามานอนเขาเลยต่อ
นะ <laughs> กระทิงแดงเปิดฟงเปิดฝามาแล้วบาดนี้มันมาอยู่ใกล้กัน
ไม่ได้เชื่อดอก
<laughs>
ของเสียนไว้หรอก รถบ่อยากเนี่ยกิน
จ้ะ
ไว้มา
กินข้าวไปนี่พ่อ
โอ้ยคุณหาโมงกินเจ้ามือไปกินข้าวคาบเดียว
โอ้ โอ้
มาแดงก็บ่กิน
ก็สิบ่มาแต่เช้าหันว่าอีพ่อสวดมนต์อยู่ก็เลยพากัน
สวดมนต์
ให้สวดมนต์แล้วก่อนค่อยไปซั่นว่าชวนกันเนาะค่ะ
ไม่ได้ว่าเนี่ยสวดมนต์ที่ตี 3
ค่ะ ค่ะ
มันก็แล้ว
คือหน้าแดงอองตองคือผู้สาวผู้เอาซ้ำหน่อยแท้เนาะบัดนี้เนาะ
บ่ได้กินยาดอก
เออเออ
ศาสนาน้อยพวกนี้อยู่มาเป็นปีแล้วล่ะ ฮัก
หักนั่นล่ะพ่อสิ
การเรื่องเดียว
เออ
นั่นก็ ว่าหลังจากตั้งขี้มูกใช่ไหม
เอา
ทั้งโยเจ็บเวลามันก็ ซัก หอมกุ๊บ
หอมกุ๊บ เอ้า งวดว่าหันฝันแม่นเด้งวดนี้ท่านได้ฝันอีหยังบ่
ว่ามันฝันมาที่สร้าง
เออนั่นล่ะมันแม่นไหมงวดนี้ฝันไปงวดนี้
ฝันแล้ว
ฝันว่าจั่งใดเว้าสู่ฟังฟังก็ได้เฮาบ่ได้เอาเรื่องอันเออ
ที่สร้างว่าดี อีหลาบอีนั่นว่าอีหยังก่ออีเอฟน้อยว่า
อ่าอืม
เอา ที่สร้างว่าดี
อืม
มันมีหูสองหู
อืม
ต่อสร้างไปสร้างเส้นพี่
อ่ะ อ่ะ
ว่าได้มันเก้าสอง
เออแม่น แต่ว่าฝันแม่นบัดนี้งวดนี้มีมาต่อมาต้องบ่มีฝันหยังบ่งวดนี้
ฝัน ว่าเนี่ยจี
จ้ะ
ฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
ฝันว่าหมูห้องเป็น
หมูฮ้องเป็นเอ้าปกติหมูมันก็ฮ้องอยู่แล้ว
เว้าภาษาไทยเฮาเด้
โอ้โอ้หมูเว้าเป็น
บ่เป็น
โอ้
มันเป็นฝูงอยู่
ค่ะ
เป็นฝูงฝันไป
เป็นฝูง
อันนี้ก็ตีเฉลยเด้อ
หมู เอา
หมูตัวนึงมาบ่ได้เป็นเอ้า
อืม
เกิดมาบ่เคยเห็นหมูบ่ใช่เป็น
เออ โอ้ยบ่สิมาให้โชคบ่เนาะบัดนี้พ่อหมู
หมู
เขียนไว้หมูหมูมันเว้าเป็นตัวหนึงคือเว้าเป็นเบิดหมูมันเลย
อันนี้เรียกถามแล้วถามว่า ไปหยังถามกัน
อืม
เฮ้ยเสือหมูเป็นฝูงเลย
อืม
เป็นฝูง
ค่ะ
แปลกประหลาด
เนาะฝัน
หมูบ่เป็น
อืมหมูเว้าเป็น
เฮาก็เลยเอ้าเกิดมาบ่เคยเห็นหมูบ่เป็นหมูแหม
อืม
หมูนี่เดี๋ยวไปจีสิเลข
เอาบ่สมมุติสมัย
อาจจะบ่จริง
เอากะย่ามัน อันนี้เฮาเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟัง
ก็เลยไป
อ้าว
มาที่ไหนถามกัน
อืม
ก็เลยไป แล้วก็ฝันว่าหอขึ้นฟ้า
อืม
ไปบักสูง ไปผู้เดียว
แสดงว่าเลขเข้าคืองวดเมื่อก่อนนี่นี่ฝันแบบนี้
หอขึ้นฟ้า ไปเห็นโอ้ยคืองาม
อืม
หลาย
อืม
ต้อนรับกัน
อืม
หอน้อยปั๊บ
อืม
ลงมาหลัง
อืม
มันแปลกๆเลย
โอ้
เพราะว่าคนธรรมะก็ต้องฝันเกี่ยวกับธรรมะ
จ้ะแม่นพ่อแม่นอืม
จึงฝันว่าได้ไปเก็บสตางค์นำทางเอ้า
อืม
คือเฮียหลาย
อืม
เก็บมาเก็บเรียนนักเรียนเนาะกำเม็ดของไว้
อืม
เราจะออกมาเฮียน
เหรียญหยังบัดนี้พ่อเหรียญบาทหรือเหรียญทั่วไป
เหรียญ5 บาทหลายหลาย
เหรียญ5 บาทหลาย เหรียญ5 บาทเก็บเหรียญ
นี่ที่เห็นน่ะ
เก็บเหรียญ5หมูนี่เด้หมูแต่เก่าสมัยก่อนคันฝันจังซี่เพิ่นตีเป็นตัวใดหมูน่ะสมมุติเฮาตีไปตาม
ตี
ความโบราณ
ขาตีตรงขามัน
อืมสี่
ตีตรงขามัน
ตีตามขาหมูมีสี่ขาหนึ่งหางบ่
หางมัน อันนี้จะมันตีทะเล
<laughs>
ก็ฝันโกน
เออก็ฝันก็
ก็ขาฝันไปฝันแปลกประหลาดอยู่ดิ
อ่า
แต่หมูในบ้านก็ฝันคือเฮาดิ
อืม
เพราะเขามีคนศีลคนธรรมที่เทวดาก็ช่วยห้อง
อืม
เทวดาเขาอยู่เทวดาอยู่พระพรหมเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
พระพรหมพระพรหมเพิ่นตายบ่เป็น
ค่ะ
พระพรหมเทวดาตายบ่เป็น
ค่ะ
เขาก็อยู่กับเพิ่น
อืม
คิดว่ามันเสียเนาะเฮานอน
อืม
เจ็บตาย
อืม
นั่นเสียฝันว่าเจ้าของตายก็มีเด้
อืม
ที่จัดนี่ว่าโอ้ยคันกูตายแล้วกูไปเฮ็ดเนาะจับขึ้นมา
อืม
หูเมียขึ้นก็มีเด้ล่ะ
อืม
เนาะอย่าไปตีที่เลขอย่าไปตีมันบ่ได้เด้นี่บ่ได้เด็ดขาดเลย
อืม
ความฝันนี่ไม่ไปเสียมัน
เอ้าคันว่าเชื่อบ่ได้งวดว่าหันคือ92จังๆเนาะเชื่อบ่ได้จังใดนะเอาแล้วแต่ค่ะ FC เพิ่นอยากไปตีกับเรื่องของเพิ่นแต่ว่าบ่แม่นเลขของเพิ่นบ่แม่นเลขเพิ่นบ่เออ
ห้าม ห้ามมาตีเสียเลข
เออ
เสียผู้ขาเขียนไปยังแม่น
เออ
นะ
งวดว่าหันฝันก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ92กับ
แล้วเสียอาจฝันก็แม่นอยู่
92แม่น
บัดนี้ก็ฝันไปช่วงนั้นเลย
ค่ะ
ถามฝันก็บอกเรื่องฝันตัวเนาะ
แม่นเว้าเรื่องฝัน
มื้อแรกเรื่องฝันจังได ไม่ทราบมันต่อ
อ๋อเอา FC ค่ะผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิไป
หาจีสิปันจะไปจีเสยเด้อบ่ถือเด้อนั่นน่ะ
อืม
บ่เอา
อืม
ที่มาเอาเลขบ่กล้าถือ
เออ
500,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ถืองวด
เออเออ500,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ อืม
คือบ่กลับก็ได้
อืม
แตกก็หลาย
อืมอืม
จะบอกก่อน
อืม
หลักเลข หลักเลขนี่มีอยู่4ตัว
อืม
ว่านี่
ค่ะ
บอกเพื่อว่าบ่ให้เสียใจผู้ที่มาเด้อ
ค่ะ
หลักมามาด้วยกันมี6ตัวบ่ออกใส่กัน
อืม
ใช่ไหม
เท่านั้น
แล้วเลขมี4ตัว
อืมหลักเลขมีส่ำนั้นเนาะพ่อ
4ตัวบ่หลาย
อืมอืม
หลักไม่มากัน6ตัว
อืม
เดี๋ยวจัดคู่ให้
จะได้จัดคู่ให้
ที่มาแล้วบ่ต้องให้เสียใจสิบอกไว้
ค่ะ
นั่น
ค่ะ
เมื่อนั้นสิฮู้จักเอ๊ะหลักเลข4ตัวสิฮู้จัก
ค่ะ
ไม่มาด้วยกัน6ตัวสิฮู้จักจัดควบคู่ให้
ค่ะ ค่ะ จิลอยพร้อม
จิเลย <laughs> บ่จิเลยบ่จิเลยอ้วน
งวดนี้บ่ให้กี่ลอยบ่พ่ออืม
บ่จิเลย
สิเอาแข็งๆเลยเนาะพ่อเนาะ
นี่จันจันเป็น ตำบักกอกเก้ บักฮงล่ะ
อืม
มันเดี๋ยวจะกวักหลอนมันล่ะ
<laughs> เอาแข็งๆเลยนะ
ที่มาเนี่ยก็บ่
อืม
ที่บอกว่า เราเลขกี่ตัวไม่มาด้วยกัน6ตัว
ค่ะ
เดี๋ยวจะควบคู่ให้
อืม
จ้าง่ายๆนี่ล่ะ
ค่ะ โอ้
บ่ถือไม่ซัว
หำเลย <laughs> บ่ได้ซัวจักเทื่อ
<laughs> บ่ซัวจักเทื่อ
เออ ถูกทุกงวดเลยให้ฟังกันเออเอา
จุดทุกงวด ว่างั้นโอ้ยเสียเนาะคันจุดก็มึงเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
บ่จุดก็เสีย
อืม
มึงเรียบร้อย
ค่ะ
หลักมาถึงหมด
อา
ถ้าผู้ใดวิ่งหลักเข้าว่างั้นถือหมดเลย
บัดนี้ ค่ะบัดนี้มันสิบ่ลอยออกตัวเราบ่จุดบ่พ่อ
บ่
บ่หรอกบ่แม่นบ่บังคับเลยแม่นบ่
ให้หลายบ่ให้ บังคับ
อืม
มื้อนี้ไปเฮ็ดสู่หลายแล้ว
ค่ะ
เฮ็ดสู่ข้าวแล้ว
ค่ะ
มึง
อืม
เซ็ตกูว่าซั่นเนาะ
เสร็จ <laughs> มันสิไปไสแม่นบ่พ่อ เออ
บ่หลายโต
ค่ะ อืม
พวกโจงจะอยู่ไปสำนักเงิน
อืม
ทุกหม่องไปโลด
ค่ะ ค่ะ
บ่เกี่ยวจะว่าเรียกปืนเขาบอก
ค่ะ ค่ะ
ตัวไปนะถ้ามันถึงไว้ตัวก็ไปนำ
อ๋อ ค่ะ
บ่ถือตัวบ่ไปนำฮู้จักอยู่
ค่ะ <laughs> อุ๊ยเดี๋ยวนี้ทันสมัย
คนทันทำไม
<laughs> ทันสมัยรู้จักเบิด <laughs>
หาหมด ทุกหม่อง
ค่ะ
มันได้จึงนำเขาตัวได้เงิน
เออ <laughs>
มันได้บ่ถึงมันไปแม่นบ่
ลางเทื่อ
พอตาถือทุกงวด
เออพอตาถึงทุกงวดมาคุงวดติ <laughs>
มันทุกงวด จักพอตาย
เออนะ <laughs> ค่ะบ่ฝากเอ้าลางเทื่อก็คิดฮอดเลข
จะบ่ปาก อย่าโลด หากินไปหากินมัน
เออจั่งใดก็คิดฮอดก็มาคือเก่า
หากินไปหากินมัน
เออ ค่ะ อืม
เต่าหาแต่ปากเต่าแล่นหาแต่ปากแล่น
อ๋อ <laughs> ค่ะเอาคำใดเนาะเอาคำใดเด็ดๆแต่งหัวเนาะว่าจั่งใดเนาะถูกทุกงวดให้แหน่
แม่นบ่ล่ะ บ่ว่ากันเนี่ยบ่ว่ากัน พอบ่ว่าเด้ไปโลด
บ่ บ่ อือ
ผู้ดำผู้แดง ปู่ตรงปู่เต็งไปรถบ่ว่า
ค่ะ
ปู่
เออ
กุดแห่
อืม
ปู่ทอนเพิ่น ปู่ทอนตำรวจ
เออ
ไปเนี่ยพ่อใหญ่บ่ได้ว่าห้ามเลย
เออ ค่ะพ่อ
เพราะว่าเพิ่นก็มีสิทธิของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
นักเสียเพิ่นก็ถือที่เพิ่นก็หลุยนักเสียก็ยังพอหลุย
ค่ะ
แต่ว่าผู้นี้บ่ยังพอหลุยเลย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็บ่ยังพอก๋วย
ค่ะ
บ่มักโลภ
เออค่ะ
เดี๋ยวผู้ใดสิให้
ค่ะ
หลังมิชา
อืม
ผู้นี้บ่ยังพอก๋วย
ค่ะ <laughs>
บ่
ค่ะ
บ่มัก
ค่ะ
ผู้ข้านี่มองเห็นหมด
อืม
สำนักต่างเพิ่นมีสิทธิสิออกห้ามเพิ่นก็บ่ได้
ค่ะ ค่ะ
เอาคนมาถามเพิ่นก็บอก
ค่ะ
บอกพี่ไปด่าเพิ่น
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ด่าเพิ่นนี่หยัง เพิ่นบ่ได้ว่ามาถามเลขกูเด้อเพิ่นก็บ่ได้ว่า
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ว่าโอ้ยสูมาถามเลขกูเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นอยู่พบเพิ่น
ค่ะ
ไปถามเลขเพิ่นให้เลขจ้ะ
เนาะ <laughs> อันนี้มาถามฝันลูกยังได้ฝันเนาะเนาะ
เนาะ
<laughs> อยากได้ไปฝากบ่แฟนคลับเพิ่นหลายเพิ่นก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวโอ้ย
บ่เป็น เอาอย่าไปตีเสียเลขบ่เอาบ่
เออ พ่อตาฝันดีบ่หยังซี้น่ะอืออืออือ
ดี ทุกคนนี่มาถามแบบนี้ฝันดีบ่
อืม
โอ้ยเรื่องฝันนี่มันเศร้าคารณาบ่ได้
ค่ะ
จะไปสร้างมัน
ค่ะ
จิตเฮานอนเฮาเพิ่นนี่ไปไสก็ไม่รู้
ค่ะ
บางเทื่อเฮาเปลี่ยนต่างๆ
อืม
หน้าก็ฝันนำเก่าก็มี
ค่ะ
อย่าไปเสียมัน
แต่อันนี้ก็
อย่าไปเสียความฝัน
แต่อันนี้ก็เป็นตาเชื่ออยู่เด้บ่เคยเห็นหมูเว้าได้ หามันบ่
ก็แปลกประหลาดว่ากับคนเนี่ย
<laughs>
มึงมาจากไสมึงก็บ่เป็น เว้ากับภาษาของคนเนี่ย
เออ
โอ้ จัง
อืม
พูดแล้วเป็นฝูงอยู่ข้างหลังมัน
อืม
มันเป็นอูรูดมากเนี่ยพ่อก็มา
อืม อืม
เออใช่ห้องเลย
เออเออ
เอ้า หมูยังบอกว่าบอกมันขนาด
ค่ะเออ
ก็เลยคิดเอ๊ะหมูจังไหนก็บอกเป็น
ค่ะ อืม
แต่ว่ากันปลานิลหมูนี่สิมีโชคอยู่เด้
โอ้ค่ะพ่อ
เนี่ยเจอปลานิลหมูนี่ไป
อืม
เขาให้ซื้อเอาหมูให้เขาเลี้ยงก็มี
ค่ะอืม
ปลานิลหมูนี่ สิมีโชค
สิมีโชคเนาะพ่อเนาะ
ปลานิลหมูนึงกับปลามีโชคหรอก
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้ค่ะอืม
อีกหนึ่งฝันมือหนึ่งฝันว่าจังซี่ล่ะ
อืม
เห็นปลาลูกคอก
ค่ะ
น้ำขอนแล้วเด้ ลูกมันยามยากอยู่
มดแดงมดแดง
ตัวนึงแดง
อืม
มันลูกตัวนึงแดง แม่มันหัวฟูโวอยู่
ค่ะ
เขาคอยกวดขึ้นเอาแม่ขึ้นก่อน
อืม
ลูกเอาน้ำอีก
อืม
ได้เป็นของนะ
ค่ะ
มึงดูใช้ของมา
อืมอ๋อโทรศัพท์
ผู้ใดโทรศัพท์
ของพี่ลีบ่
แล้วผู้ใด ยังสิฝันโอ้ยจะไปซ่าจะไปตีความฝันบ่เอาบ่
ค่ะ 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 เอาวันนี้ก็สิรบกวนอีพ่อซ้ำนี่แหละค่ะ มื้อเช้านี่เนาะค่ะ VIP วันที่28เนาะพ่อเนาะค่ะ
ปล่อย
ปล่อยค่ะ ปล่อยลง โอ้ยบ่แม่น YouTube ค่ะ โอ้ยกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ YouTube ปล่อยพร้อมกันวันที่28นะคะพี่น้องเด้อค่ะ ทุกช่องหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ถาเบิ่งถาชมก็มาถาเบิ่งถาชมพร้อมกันวันที่28พร้อมๆกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ แต่ว่าบัดนี้บัดสุดท้ายเราก็สิอยากฟังคำว่า ถูกทุกงวด ถูกทุกงวดนะ <laughs> ถูกทุกงวดเลยเนี่ย ถูกทุกงวดของเลขพ่อตา
จุดบ่ถูกสังเกตเอาโลด
ค่ะ
นี่นั่งมา 2 ปี บ่เคยผิดจักเที่ยนี่
ค่ะ ถูกทุกงวดเนาะ
ถูกทุกงวด งวดนี้สิอีก
ค่ะ สาธุ ขอบคุณค่ะพ่อค่ะ
บ่ลาง
บนลางนานค่ะ
บ่หลายโต
เออ วันนี้สิย้ำแข็งๆ ให้เลยเนาะ
เห็นว่ามันสุดแล้วเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาบ่ทัน อิหยังก็
ทุกงวด
มาบ่ทัน
ทุกงวด เอาตะกี้เพิ่นขายเสื้อผ้าไปบอกเลขนี่ถืกทุก
ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ นี่ก็เป็นความฝันของพ่อตาเนาะค่ะ ผู้ใดมักหรือว่าตีเป็นตัวใดก็เอาไปพิจารณาได้เนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเลขพ่อตาฝันก็แม่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เลขฝันเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะเด้อ 29 เพิ่นตีเนาะค่ะ พี่น้อง 92 29 กะ เพิ่นฝันได้ขี่ช้างแล้วจับหูสองหูเนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ กะแม่นยำทีเดียวเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วงวดนี้เพิ่นก็ฝันว่าหมูเว้าได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จังใดพี่น้องฟังในคลิปนี้บ่ข้าม ฟังทุกขั้นทุกตอนเนาะค่ะ พี่น้องสิได้รู้ว่าพ่อตาเว้าหยังแน่จังซี่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าเฮาเลื่อนเลื่อนเลื่อนผ่านจังซี่ เฮาสิบ่รู้รายละเอียดของคลิปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ แอดกะขอให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาในคลิปนี้ดีๆ แล้วก็ฟังเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ซอยกันเนาะค่ะ หามีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิเป็นตัวเลขแนวทางอิหยังกะอย่าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ให้วิเคราะห์ให้ดี ไตร่ตรองให้ดีก่อนลงทุนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุดได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แอดกะเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่าตัวดีตัวเด็ดอยู่ไสกะนำมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ ให้มีแต่คำว่า คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ให้ครอบครัวฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม ให้มีแต่คำว่าโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ